ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส เกาะติดเลือกตั้งอบต.กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาสตราจารย์สันทัด ศิริอนันต์ไพบูลย์ กรรมการการเลือกตั้งพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่สังเกตการณ์การรับสมัครสมาชิกอบต.และนายกอบต.ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ซึ่งอบต.ที่เข้ารับการตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการรับสมัคร คือ อบต.ท่าตลาด และอบต.หอมเกร็ด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ซึ่งการสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ได้รับความสนใจจากประชาชนมาสมัครเป็นจำนวนมาก ทั้งสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ไปเลือกตั้งอบต.กันนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง